สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เสนอเรื่องถุงมือปันสุขเพื่อน้องผู้พิการทางสมอง จากจุดเริ่มต้นแนวคิดของน้องๆจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม ร่วมกับบริษัทยูนิโคลประเทศไทย จัดทำโครงการ Happy Glove ถุงมือปันสุขเพื่อน้องเพื่อโลก เพื่อช่วยลดการเกร็งที่เล็บจะจิกเข้าไปในฝ่ามือทำให้เกิดรอยแผลหรือทำให้มือเปื่อยและป้องกันข้อมือหักสำหรับผู้ป่วยเด็กพิการทางสมองที่เป็นโรคความผิดปกติทางระบบประสาทที่เกิดในทารกและเด็กเล็กส่งผลต่อพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆในร่างกายและมักมีอาการเกร็งจนอาจทำให้เกิดความเจ็บปวดกระดูกและข้อต่อผิดรูปผู้ป่วยเด็กเหล่านี้จึงต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์และทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มทักษะในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กและการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวัน ปัจจุบันมีเด็กพิการทางสมองประมาณอัตรา ศูนย์จุดหกหนึ่ง ต่อ หนึ่งพัน คนต่อประชากรเด็กเกิดใหม่หรือประมาณ หกพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย คนจากค่าเฉลี่ย ศูนย์จุดหกหนึ่ง แต่อุปกรณ์ในการช่วยเหลือเด็กพิการกลุ่มนี้ยังมีน้อยอยู่มากและยังคงต้องการความช่วยเหลือสำหรับผู้ป่วยเด็กพิการทางสมองในทุกด้านอีกมากจากการได้นำถุงมือต้นแบบไปทดลองใช้งานจริงกับน้องผู้พิการทางสมองผ่านทางศูนย์การเรียนรู้คนพิการแม่นกและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อเก็บข้อมูลและนำมาปรับปรุงจนเป็นถุงมือต้นแบบที่เหมาะสมกับเด็กพิการทางสมองและช่วยลดการเกร็งของมือได้จริงหลังจากที่น้องๆได้ลองถุงมือน้องๆมีความสุขขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเวลาที่มีของเล่นอยู่ในมือเนื่องจากมีการสร้างสรรค์อุปกรณ์รักษาในรูปแบบของเล่นประกอบไปด้วยเหล็กตามข้อมือเพื่อบรรเทาอาการเกร็งและมีตุ๊กตาตรงกลางรองรับเวลาที่นิ้วจิกเข้าไปทำให้ไม่เกิดบาดแผลและลดอาการเกร็งถุงมือเป็นแบบ free size น้องๆสามารถใช้ได้กับทุกช่วงวัยและเมื่อน้องมีอาการเกร็งมากๆจะมีเสียงสัญญาณดังขึ้นมาเพื่อผู้ที่ดูแลได้รับรู้ว่าตอนนี้น้องมีอาการบีบเกร็งอยู่จะได้มาดูแลน้องได้ทันเวลาและยังเป็นของเล่นที่สร้างความสุขพร้อมส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็กพิการทางสมองทั้งทางด้านอารมณ์สังคมและสติปัญญาล่าสุดถุงมือปันสุขเพื่อน้องเพื่อโลกจำนวน หนึ่งพัน ชุดได้มอบให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่เด็กพิการทางสมองในประเทศไทยเพื่อสร้างความสุขให้เด็กพิการทางสมองทำให้น้องๆยิ้มได้อีกครั้งและเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยจริงๆขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม